จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูเจมส์ในภารกิจพิชิตดาวคลิปที่ สาม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูเจมส์ก็จะมีคุณครูอีกท่านหนึ่งมาร่วมกิจกรรมกับครูเจมส์ด้วยค่ะ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะครูเจมส์
สวัสดีค่ะครูเจ วันนี้นะคะกิจกรรมของเราจะเป็นอะไร เดี๋ยวเด็กๆ ฟังที่ครูเจเลยนะคะ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าภาษาพาสนุก เด็กๆเรียนภาษาไทยกับครูเจไปแล้วยังจำได้ไหมคะว่ามีสระอะไรบ้างอ่าแล้วกิจกรรมนะคะก็จะให้เด็กๆเลือกคำที่มีสระอาและสระอี
เอจำนวนกี่คำคะ
จำนวนห้าคำด้วยกันค่ะ
อ๋อสระอาห้าคำสระอีห้าคำรวมแล้วเป็นกี่คำคะเด็กๆ
ห้าคำ
รวมแล้วสิบคำค่ะ
คำค่ะ
จำนวนสิบคำนี้แล้วทำยังไงต่อคะครูเจ
เลือกมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษแผ่นเล็กๆนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆม้วนม้วนม้วนกระดาษ แล้วใส่ลงไปในแก้วหรือว่าขวดโหลนะคะ จากนั้นให้เด็กๆคนคนคนแล้วก็สุ่มหยิบขึ้นมาจำนวน
ห้าคำค่ะ
ห้าคำค่ะ อ่าเมื่อหยิบขึ้นมาแล้วให้เด็กๆอ่านให้เพื่อนๆและครูฟังนะคะ วิธีการก็คือให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ และเด็กๆคนไหนอ่านถูกและอ่านครบจำนวนทั้งห้าคำนะคะ คุณครูเจมส์และคุณครูเจก็จะมีดาวให้เด็กๆห้าดวงค่ะ
ห้าดวงค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ หนึ่ง กระดาษ สอง กรรไกรปลายมน สาม ปากกาหรือดินสอนะคะ สี่ ภาชนะสำหรับใส่คำค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะตัดกระดาษก่อนนะคะ เราก็จะตัดกระดาษจำนวนทั้งหมด สิบ แผ่นเล็กๆด้วยกันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆตัดกระดาษได้เล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆทำได้ก็ให้เด็กๆตัดด้วยตนเองเลยนะคะ กระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้จำนวนทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนคำที่มีสระอาจำนวน ห้า คำ คำที่มีสระอีจำนวน ห้า คำ โดยเราจะมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เมื่อเราเขียนครบทั้งหมด สิบ คำแล้วนะคะ เราก็จะมาม้วนกระดาษและใส่ลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้กันนะคะ
หลังจากที่เด็กๆทำคำครบทั้ง สิบ คำแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะครูเจมส์จะให้ครูเจอธิบายนะคะ แล้วก็ทำตัวอย่างให้ดูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อเด็กๆได้คำแล้วก็เลือกหยิบคำมาทั้งหมด ห้า คำแล้วก็อ่านให้เพื่อนๆและครูฟังนะคะ
คำที่หนึ่ง
อ อา อา
คำที่สอง
สอ อี สี
คำที่สาม
คอ อี คี
คำที่สี่
มอ อา มา
และคำที่ห้า
มอ อี มี
ค่ะ ถ้าเด็กๆอ่านครบทั้งห้าคำแบบครูเจแบบนี้ถูกต้องนะคะ รับไปเลยห้าดาวค่ะกิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ห้าดาวค่ะ
เพราะเป็นการทบทวนหลังจากที่เด็กๆเรียนในบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจมส์และครูเจขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย